เดือนนี้ Royal Enfield มากับโปรที่เปลี่ยนไป มากับอะไรที่ไม่เหมือนเดิม 6 รุ่นนี้สิริชัยจัดให้บอกเลยไม่ควรพลาด 1 รุ่นฮิตติดตลาด Interceptor 650 เฉพาะสี Barcelona Blue ให้ Gift Voucher 15,000 บาท ต่อที่สี Downtown คันนี้สิริชัยให้เอง เอาไปเลย Gift Voucher 16,000 บาท ออกรถเริ่มต้นที่ 8,100 บาท ผ่อนสบายนาน 60 งวด รุ่นถัดไปเพิ่งเปิดตัวไปใหม่ๆ เมื่อต้นปี 68 ทางไทยแลนด์ก็จัดโปรจี๊ดมาให้กับ Guerrilla 450 Gift Voucher 10,000 บาท ออกรถเริ่มต้นที่ 8,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 3,778 บาท 60 งวด ต่อกันที่ Continental GT กระหน่ำให้ gift มาถึง 25,000 บาท เฉพาะ 2 สีนี้เท่านั้น ส่วนสิริชัยจัดให้กับสี Ice Queen ราคา 249,800 บาท จัด gift voucher ให้ 24,980 บาท ถัดมาที่คลาสสิก 350 สีเก่าเอา gift ไปเลย 9,000 บาท ออกรถไม่ถึงหมื่น ผ่อนเริ่มต้น 3,000 นิดๆ ใครที่งบน้อยกำเงินมา 10,000 มีทอน มาเอารถกลับบ้านไปได้เลย ส่วนใครที่สาย cruiser Meteor 350 กลางปีแบบนี้จัดให้เลยของแถมสุดพิเศษ เมื่อพี่ๆออกรถกับเรา รับของแต่ง GMA แบบนี้ไปได้เลย ได้ทุกสี ยกเว้น 3 สีนี้ สุดท้ายกับ Hunter 350 ได้ทุกสีได้ทุกลาย เราให้ gift voucher 4,000 บาท แถมของแต่ง GMA แบบนี้ให้เลย เข้ามาคุยกันก่อนที่ SirichaiMotorsales Lopburi และสระบุรี ด่วนค่ะพี่ โปรดีๆ แบบนี้นานๆมาที รีบเลยค่ะ